広い世界で強く正しく守りたい人に会えた。飛び乗っちゃう運命。色で言えば白は正義なんて決めない。真っ赤な決意、命がけの熱いムーブメント。ドキドキした明日の大地の果てへ、共に行こう共に朝日の中へ。今が大事でしょう。目の前の小さな夢、いつの日か変われ大きな勇気に。君はどこだろう、君は誰だろう。問いかける瞳受け止めてよ、切ないよ。広い世界で強い心で守りたい人を見てた。飛び乗っちゃう目、未来からの希望が降る空へ。 We are flying high どっちが朝だろう。
สวัสดีครับมาพบกับพาราลูน่าอาร์โทเนดิโกนะครับกับเกม เอ็น ยู Senki หรือว่าถ้าเรียกเป็นไทยๆบ้านๆนี่คือของโลกและก็ซ้ำหญิงนั่นเองนะครับ โอ้ยซ้ำอะไร ซ้ำแม่งให้หมด แต่ลองเข้าไป ลองเล่นดูก่อนนะฮะผมเล่นมาพักหนึ่งแล้วล่ะ ไอ้พักหนึ่งที่ว่านี่เล่นมานานแล้วล่ะ <laughs> บุกแม่งเลยครับคานาอันครับลองดูระบบการต่อสู้ กรีธาทัพเข้าไปแล้ว พงเทพ
いつものようにナイアラルトホテップが現れないせいか。
別の見知った顔がいますけどね。
เป็นไรเป็นไร
そん
ทรมานทรมาน <laughs> อะไร เคโออะไร
な。様子がおかしいわ。この感じは闇。
ช่างน่าสงสารจุงเบย
逃げろ。来るぞ。
อะไรวะ
どうなってやがんだこれは。
มันภาษาญี่ปุ่นฟังไม่รู้เรื่องอะครับ
わからん。せやけどやっつけるしかあらへんわ。
ตึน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 นี่ต้องเอาแม่ทัพใหญ่ลงซะแล้ว มา นี่
準備完了だ。
แม่ทัพใหญ่ เจอแม่ทัพใหญ่ไปเดี๋ยวก่อน นี่เซฟิตเซฟิตอเล็กซานเดอร์ <laughs> แต่ละตัวนี่ชื่อดังทั้งนั้นเลย
出てくださいと土下座するのだ。
ไม่เอาดีกว่าเลือดน้อย ที่เลือดเยอะๆไม่ต้องตกใจนะครับ
任せときな。
Cheat Engine ครับ
クマちゃんだから。お兄さん。
Start Battle ดูดูก็รู้แล้วครับว่าความต่างชั้นมันต่างขนาดไหนครับดูเลือดแล้วก็รู้
よし、任せろ。
นี่อเล็กซานเดอร์มหาราช ซัดกองหน้าก่อนเลย <laughs> โอ้งูร้องน่ารักจังเลย
行かせてもらう。
นี่พงเทพครับ
いや。
อือหือ damage <laughs> ล่วงเลย อะไรจะทำอะไรจะแกนคอร์สกูเหรอ
こっちの番だし。こ
อย่าหวังเลย อือหือจบไปสิ
わかりました。行きましょう。
อิคิมาชิ
え
แดกเข้าไปครับเจอ Cheat Engine <laughs> เหลือมึงคนเดียวแล้ว มึงจะทำยังไงฮะ
さあ、ドイツからだい。そりゃ。
อือหือสามพันครับ ยังไม่ได้ติดคีย์ถ้าติดคีย์หกพัน
出てしまう。
กลัวกลัว บังอาจมาท้าชนกับจักรพรรดิพงเทพผู้ยิ่งใหญ่ ร้องร้องน่ารักกันทั้งนั้นเลย
力が余っているぞ。
เอาเลยอเล็กซานเดอร์เดอะเกรท
早く我を止めろ。
おう。
อะไรวะ <laughs> ตีไปก่อนยังใช้ท่าอะไรไม่ได้
早く我を止めろ。
มึงเคยแพ้กูมาแล้วครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ไม่ใช่ กากครับ ระบบการเล่นจะคล้ายๆ Generation of Chaos นะ
終わらせましょう。
มั้ง
甘い。
คล้ายสเปกตอนโซด้วยเล่นง่ายเล่นเพลิน
出番だし。
早く我を止めろ。
เรียบร้อยเน่า <laughs> นี่ Great Victory ไม่ไม่ great ได้ไง Cheat Engine ทั้งดง <laughs> เออร้องเสียงหลงกันเลยทีเดียว ทั้งร้องทั้งหอน นั่น
ムーの体から闇が。ど、
ฮะ
どうなってますの？
เตมาซิโน อ้าว อย่าบอกนะว่ามึงโดนครอบงำอ่ะ <laughs> มึงไม่ได้นะ
知ったのか。我に接する態度が違う。
หรือว่าจริงๆมันไม่ได้ต้องการจะทำแบบนี้กันแน่
ナイアラルトホテップから聞いたのか。そうか。 <laughs> 死して苦屈となってから理解してくれる者が現れるとはな。皮肉極まりない。ああ、
เจ้าถึงใจดีจริงๆจิตใจเมตตา
我は貴様たちと戦って死んだ。それをあれが、ナイアラルトホテップが復活させた。察しの通りだ。
เยี่ยม กูนี่ก็พูดน้อยจังเลยนะ
単純な戦いを見るのに飽きたからだそうだ。我はジパング軍を見たら自動的に攻撃するよう強化改造された。本意の戦いではない。
なんてひどいことを。
รับบทเรียนออกตัว
そうだ。
เดี๋ยวตั้งชื่อใหม่อะพงเทพเดอะเกรท
ナイアラルトホテップの力を見なかったのか。では、わかっているだろう。ナイアラルトホテップが力を使えば、貴様が我の話を聞かなかったことにできる。我はそうやって何度も絶望した。
คุยกันนานจริงๆ <coughs> ทำให้ทำเพื่อคนญี่ปุ่นเลยเนี่ยเกมเนี้ย
遠い
<laughs> นี่แต่คนญี่ปุ่นอ่านได้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
遠い昔、
แต่พอจะเข้าใจอยู่อะ ตอนแรกไอ้ตัวนี้มัน
我は
จะทำลายโลกนะแต่จริงๆไม่ใช่โดนครอบงำมาอีกทีนึง
ムー大陸で生まれ、最初はただ一人この地にいて、自然や空と対話し、穏やかに暮らしていた。この世界にいるのは
จะกระซิบทำไมวะ
我だけでないと分かったのは、そこら中で争いが起こっていることを知ったからだ。
だが我はその断りから救われそかゆそこひなわすなわたなたわぎどくす
เร่งเร่งเร่ง ปีดปีด
あわこわたこすこす。
เดี๋ยวตัวโกน อินเดียลูโกะมึงมาจากไหนเนี่ย
いい、今の顔超最高、すっごい素敵。惚れちゃいそうだわ。感動の再会はこれで終わり。
ดำ ดอทคอม
どうせムーはどうしようもなかったし、
มาแล้วดำเลย
後腐れなくていいんじゃない？
เสียงน่ารักนะ เหมือนเนียลูโกะเนียลูโกะเนี่ยเนียโลทาเลบ เนีย เนียแลโทเทปเนียแลโทเทป
それがまず無理だって言うのよ。いい？よーく聞きなさい。あんたたちはただの人間。私は創造主。この違い、理解できてるのかしら？あんたたちが私を倒すのは無理なのよ。そんな可能性はみじんもないの。だから、ムーが助かる術なんかなかった
เป็นเทพอสูร คุยกันนานเหลือเกินเฮีย
ってわけ。私と今、ど、この、ゲス
この
そ、と、
ムーソ。
じゃ、じゃ、え。
Mission finish ขอนอน ตุ่ม
嬉しい？
อร่อยจัง <laughs>
悟りへの道は遠いのです。
การทำการทูตเนี่ย อะคิลิส โอ้โหตังกูเยอะแล้วไม่เอาหรอก อีเดน โอเคพอแค่นี้ก่อนเนี่ยมาลองดู นี่ครับลอกโลกทั้งใบครับเป็นของผมแล้ว <laughs> ไอ้เกาะส้นตีนนี่แม่งโผล่จากไหนวะ